สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูน้อยค่ะ
ครูเจี๊ยบค่ะ
160116 เอ๊ะ เลขอะไรนะ วันนี้ครูไม่ได้มาใบ้หวยนะคะ 160116 มันสำคัญยังไงคะครูเจี๊ยบ
ก็จริงๆแล้วมันเป็นวันที่ 16 มกราคม 59 นะคะ ทุกทีจะเป็นวันครูค่ะ แต่วันครูปีนี้ไม่ธรรมดานะคะพี่น้อย
ไม่ธรรมดาอย่างไรคะ
ก็เดี๋ยววันครูปีนี้นะคะ ครูเจี๊ยบและครูน้อยนะคะ อยากเชิญชวนศิษย์เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันนะคะ เพราะว่าเราจะมีอะไรคะครูน้อย
ไม่อยากพูดเลยแต่ก็ต้องพูดนะคะกว่าศิษย์เก่าไม่ทราบละครประวัติศาสตร์ของโรงเรียนนารีวิทยา 60 ปีไม่เคยจัดไม่เคยทำปีนี้เป็นปีแรกที่เราจะทำเพื่อ ให้ศิษย์เก่าทั้งหลายได้รู้สึกแล้วก็ย้อนระลึกถึงประวัติศาสตร์ของนารีวิทยาจ้ะ
จะยิ่งใหญ่และอลังการขนาดไหนนะคะ ขอเชิญชวนศิษย์เก่าทุกท่านนะคะ มาร่วมงานนี้นะคะ อย่าพลาดนะคะ
มาพบมาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันค่ะ